สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารจากทางฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าณเวลานี้นะคะทีมฮุนไดฮิลสเตทซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งของตารางได้ก้าวเข้าไปสู่รอบชิงแชมป์แล้วนะคะไปยืนรอในรอบชิงแชมป์แบบสวยๆเลยส่วนอีก2ทีมที่เหลือนั่นก็คือทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์กับทีมจองกวนจังเรสปาร์คยังต้องสู้กันในรอบเพลย์ออฟนะคะทุกคนและเขาก็มองว่า3ทีมนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ได้ทั้ง3ทีมเขาก็ได้มีการทำรายงานข่าวเกี่ยวกับทั้ง3ทีมนี้แล้วก็เกี่ยวกับนักกีฬาในแต่ละทีมด้วยนะคะว่าทุกคนล้วนมุ่งหวังที่จะครองบัลลังก์วีลีกให้ได้นะคะเขาพาดหัวข่าวเอาไว้ใหญ่ๆเลยค่ะเขาเขียนว่านักกีฬาในแต่ละทีมไม่ว่าจะเป็นยางฮโยจินคิมยอนคยองหรือยอมฮเยซอนต่างก็มุ่งหวังที่จะครองบัลลังก์วีลีกเกาหลีใต้ทั้งนั้นค่ะโดยที่นักข่าวลีโบมีนะคะจากสำนักข่าวของเกาหลีใต้ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะว่าทีมฮุนไดฮิลสเตทมีนักกีฬาวอลเลย์บอลมืออาชีพอย่างยางฮโยจินและปลายนิ้วของเธอสามารถที่จะผลักวอลเลย์บอลให้ไปในทิศทางที่เธอต้องการได้ในวีลีกหญิงฤดูกาลปี 2023 ถึงปี 2024 นี้ฮุนไดฮิลสเตทคว้าอันดับหนึ่งในรอบปกติมาอย่างสวยงามจากการแข่งขันกับทีม AI Paper Saving สามารถเอาชนะ AI Paper Saving ได้ 3-1 เซตและได้มีการฉลองแชมป์ที่บ้านของ AI Paper Saving ส่วนฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางก่อนที่จะมีการแข่งขันรายการ All Star นั้นฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ที่อยู่ในอันดับ 2 มีช่องว่างระหว่างคะแนนกับทีมฮุนไดฮิลสเตทถึง 8 คะแนนแต่หลังจากจบรายการ All Star แล้วทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ก็พยายามกระตุ้นตัวเองจนทำให้คะแนนมาเบียดมาสูสีกับทีมอันดับ 1 อย่างฮุนไดฮิลสเตทได้และในทางตรงกันข้ามจองกวนจังเรสปาร์คมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นหลังจากจบการแข่งขัน All Star เกมการแข่งขันของจองกวนจังเรสปาร์คก็ดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆจนพาตัวเองขึ้นมาสู่อันดับ 3 ของตารางได้ และสื่อของเกาหลีใต้นะคะเขาก็ได้เขียนรายงานข่าวไว้ด้วยนะว่าการเข้าสู่แชมป์แรกในรอบ 8 ฤดูกาลและแชมป์รวมครั้งแรกในรอบ 13 ฤดูกาลของฮุนไดฮิลสเตทนั้นถือเป็นความท้าทายอย่างมากเพราะทางฮุนไดฮิลสเตทเคยเป็นอันดับหนึ่งในลีกปกติในรอบฤดูกาลปี 2019 จนถึงปี 2020 และฤดูกาลปี 2021 จนถึงปี 2022 แต่หลังจากนั้นลีกก็ถูกระงับทั้ง2ฤดูกาลเนื่องจากการแพร่กระจายของโควิด -19 ทำให้ความฝันที่จะคว้าแชมป์นั้นผิดหวังลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลปี 2021 ถึงปี 2022 ความปรารถนาของนักกีฬาในทีมฮุนไดฮิลสเตรทนั้นมีเพิ่มมากขึ้นทีมฮุนไดฮิลสเตทเคยคว้าอันดับหนึ่งในลีกปกติถึง 5 ครั้ง ชนะการแข่งขันแชมป์มาแล้ว 2 ครั้ง และจบอันดับที่ 2 ในเกมชิงแชมป์มา 3 ครั้ง ตอนนี้ทีมฮุนไดฮิลสเตทพร้อมที่จะเพิ่มจำนวนแชมป์เป็นครั้งที่ 3 แล้ว หากฮุนไดฮิลสเตทคว้าอันดับหนึ่งในลีกปกติและชนะเกมชิงแชมป์ก็จะกลายเป็นผู้ชนะตำแหน่งแชมป์โดยรวมเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ฤดูกาลเพื่อให้การแข่งขันวอลเลย์บอลในฤดูใบไม้ผลิของฮุนไดฮิลสเตทประสบความสำเร็จต่อไป ประสิทธิภาพการทำงานของยางฮโยจินซึ่งถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมนั้นมีความสำคัญอย่างมาก ยางฮโยจินอยู่ในอันดับที่สูงในตัวชี้วัดหลังฤดูกาลต่างๆ รวมถึงเธออยู่ในอันดับที่ 7 ในการทำคะแนนสะสมโดยรวม เพราะเธอสามารถทำคะแนนสะสมได้ทั้งหมด 475 แต้มในประวัติศาสตร์หลังฤดูกาล และอันดับที่ 4 ในการบล็อกด้วยการทำคะแนนไป 81 บล็อก ดังนั้นมองว่าชะตากรรมของฮุนไดฮิลสเตทขึ้นอยู่กับทักษะของยางฮโยจิน ว่าเธอจะสามารถฉายได้โดดเด่นมากแค่ไหน สำหรับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เริ่มต้นเข้าสู่การคว้าแชมป์สมัยที่ 5 ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์คว้าแชมป์มาแล้ว 4 รายการนับตั้งแต่ก่อตั้งโดยทีมนี้เป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้มากที่สุดในบรรดาทีมหญิงของวีลีกเกาหลีใต้ทั้งหมด อันดับ 2 ได้แก่จองกวนจังเรสปาร์ค GS Caltex และ IBK Altos สำหรับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นฤดูกาลที่แล้วพวกเขารั้งอันดับหนึ่งในลีกปกติ โดยตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์รวม แต่ปรากฏว่าต้องมาเสียแชมป์ให้กับทีม High Pass Expressway ซึ่งสร้างปาฏิหาริย์ 0% สำหรับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นผลงานของคิมยอนคยองที่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่มีปัญหาในดิวิชั่นเลย คิมยอนคยองเป็นผู้เล่นที่มีพลังในการเล่นเกมรุกที่แข็งแกร่ง ครองอันดับหนึ่งในการทำคะแนนด้วยคะแนนสะสมทั้งหมด 772 คะแนนและนอกจากนี้คิมยอนคยองยังเคยทำคะแนนได้ 40 แต้มใน 1 เกมในช่วงฤดูกาลปี 2551 จนถึงปี 2552 ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่มากที่สุดในเกมหลังฤดูกาลเดียวในบรรดาผู้เล่นประเภทหญิงด้วย ความสนใจมุ่งเน้นไปที่ผลงานที่โดดเด่นของคิมยอนคยองว่าจะพาทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปสู่ชัยชนะได้หรือไม่ ต่อมาค่ะสื่อของเกาหลีใต้เขาก็ได้ทำรายงานข่าวเกี่ยวกับทีมจองกวนจังเรสปาร์คนะคะ เขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่าจองกวนจังเรสปาร์คจะกลับมาอีกครั้งหลังจากผ่านไป 7 ฤดูกาลแล้ว จองกวนจังเรสปาร์คเคยเอาชนะ GS Caltex คว้าชัยชนะ 7 สมัยติดต่อกันในรอบ 15 ปี นับตั้งแต่ฤดูกาลปี 2551 ถึงปี 2552 และก้าวเข้าสู่วอลเลย์บอลฤดูใบไม้ผลิเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ฤดูกาลหลังจากนั้นกำลังเข้าสู่ฤดูหลังในฤดูกาลปี 2559 ถึงปี 2560ในฤดูกาลที่แล้วจองกวานจังเรสปาร์คล้มเหลวในการผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเนื่องจากขาดแค่แต้มเดียวและไม่ได้ผ่านเข้ารอบวอลเลย์บอลฤดูใบไม้ผลิแต่อย่างไรก็ตามโมเมนตัมของจองกวานจังเรสปาร์คในฤดูกาลนี้มันช่างแตกต่างออกไปเราจึงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเกี่ยวกับวอลเลย์บอลฤดูใบไม้ผลิของจองกวานจังเรสปาร์คที่มีแนวโน้มขาขึ้นอย่างน่าทึ่งเพื่อที่จะสานต่อกระแสขาขึ้นนี้และความท้าทายในการคว้าแชมป์การทุ่มเทของยอมฮเยซอนจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดยอมฮเยซอนอยู่ในอันดับที่ 3 ในเซตสะสมในหมวดหมู่นี้ด้วยความสำเร็จ 1,137 เซตในช่วงหลังฤดูกาลที่แล้วซึ่งถือว่าเป็นสถิติอันดับหนึ่งในกลุ่มเซตหญิงที่กระตือรือร้นอย่างมากนอกจากนี้ยอมฮเยซอนยังถูกคาดหวังให้แสดงถึงการบริหารเกมที่มีทักษะมากที่สุดเนื่องจากเธอบันทึกความสำเร็จในเกมหลังฤดูกาลได้มากที่สุดด้วยความสำเร็จ 69 เซตในช่วงฤดูกาลปี 2553 ถึงปี 2554 นอกจากนี้เมกาวตีซึ่งเป็นตัวสำคัญที่สุดในโควต้าเอเชียสามารถที่จะมาแสดงผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับเกาหลีใต้นี่เป็นการมาครั้งแรกของเธอและเธอก็ได้พาทีมขึ้นมาเป็นอันดับ 3 เกมการรุกอันยอดเยี่ยมของเธอนั้นสามารถทำให้ทีมจองกวานจังเรสปาร์คยกระดับได้อย่างดีชะตากรรมของจองกวานจังเรสปาร์คขึ้นอยู่กับพลังรุกของเมกาวตีและขึ้นอยู่กับปลายนิ้วของยอมเฮยซอนที่รั้งอันดับสูงในประเภทต่างๆรวมถึงอันดับ 2 ของประเภทด้วยค่าเฉลี่ย 0.25 เสิร์ฟต่อเซตในฤดูกาลนี้และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วสำหรับฤดูกาลหลังของวีลีกที่กำลังจะเริ่มขึ้นความตื่นเต้นใหม่กำลังจะเข้ามาเรามาดูกันว่าผลงานของนักกีฬาแต่ละคนที่ได้รับมอบหมายให้ทำนั้นจะทำได้ดีแค่ไหนห้ามพลาดต้องติดตามกันนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสื่อที่เกาหลีใต้เขาได้นำเสนอค่ะจาก 3 ทีมจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้จะเป็นทีมไหนจะเป็นทีมฮุนไดฮิลสเตทของน้องสองวิภาวีหรือไม่เราก็ต้องติดตามรับชมกันต่อไปค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ